นิทานเรื่อง ช้างยิ้มผู้ใจดี
ทุกวันยามเช้า ช้างยิ้มจะออกช่วยแม่ทำขนม
ช้างยิ้ม ช้างยิ้ม
เสียงของแม่ดังขึ้น
วันนี้แม่ทำคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ5ชิ้น นำไปฝากให้ลุงกรูปีให้แม่หน่อยสิ
ได้ครับแม่
ลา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 วันนี้ช้างยิ้มเข้าไปในป่าจะเอาคุกกี้ไปให้กูปรี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันตกลงมาจากผา ช่วยฉันด้วย
เจ้าเสือโคร่งร้องขอความช่วยเหลือ
เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ
ทันใดนั้นเอง ช้างยิ้มได้ใช้งวงของมันดึงเจ้าเสือโคร่งขึ้นมาจากน้ำ เมื่อเสือโคร่งได้รับความช่วยเหลือจึงตอบไปว่า
เทริมากาสิ
ไม่เป็นไรครับ เจ้าเสือโคร่งมาลายัน
ลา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 วันนี้ช้างยิ้มเข้าไปในป่าจะเอาคุกกี้ไปให้กูปรี
ตัวฉันมอมแมมไปหมดเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เจ้าสิงโตร้องขอความช่วยเหลือ
เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ
ทันใดนั้นเอง ช้างยิ้มก็ดูดน้ำมาพ่นที่ตัวสิงโต เมื่อสิงโตได้รับความช่วยเหลือจนสะอาดสะอ้าน จึงตอบไปว่า
เสียเสีย
ไม่เป็นไรครับ เจ้าสิงโต
ลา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 วันนี้ช้างยิ้มเข้าไปในป่าจะเอาคุกกี้ไปให้กูปรี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันติดอยู่ที่นี่ ฉันติดอยู่บนต้นไม้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันที
เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ
ทันใดนั้นเอง ช้างยิ้มได้ใช้งวงดึงกิ่งไม้ ทำให้เจ้ามังกรโคโมโดลงมาจากต้นไม้ได้สำเร็จ เมื่อมังกรโคโมโดได้รับความช่วยเหลือจึงตอบไปว่า
เตรีมากาสิ
ไม่เป็นไรครับ เจ้ามังกรโคโมโด
ลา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 วันนี้ช้างยิ้มเข้าไปในป่าจะเอาคุกกี้ไปให้กูปรี
ฉันหิวจังเลย ฉันหิว ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย
เอ๊ะ เราจะทำยังไงดีนะ
ทันใดนั้นเอง ช้างยิ้มจึงได้หยิบคุกกี้ให้เจ้าควาย4ชิ้น เมื่อเจ้าควายกินอย่างมีความสุขจึงตอบไปว่า
โซโลมัส
ไม่เป็นไรครับ เจ้าควาย ลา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 วันนี้ช้างยิ้มเข้าไปในป่า จะเอาคุกกี้ไปให้กูปรี สวัสดีครับลุงกูปรี ผมเอาคุกกี้ที่แม่ฝากมาให้ เอามาให้ลุงกูปรีครับ แต่มัน เหลือหนึ่งชิ้นครับ
ช้างยิ้มเล่าทุกอย่างให้ลุงกรูปีฟัง ลุงกรูปีได้ยินก็ชื่นชมช้างยิ้ม
ช้างยิ้มเก่งมากๆเลย เจ้ามีน้ำใจกับสัตว์อื่นๆ งั้นเรามาแบ่งคุกกี้กันคนละครึ่งนะ
เป็นอย่างไรบ้างคะทุกคน นิทานเรื่องช้างยิ้มผู้ใจดีก็จบลงแล้ว หวังว่าเด็กๆจะเป็นเด็กดี และชอบช่วยเหลือแบบช้างยิ้มนะคะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย